นี่ อุ้ย โคตรเท่อะแล้วแต่งนี่ถ้าเอาไปแต่งเพิ่มนี่อย่างง่ายเลยนะเนี่ย เพราะใช้แขนรอกหยดน้ำเท่ๆได้เลยไงกราบสวัสดีสาวกนักรบงบน้อยทุกคนนะครับผมวันนี้มาพบกับน้าบิ๊กในช่วงรีวิวรอกตกปลาอีกแล้วนะครับผมห่างหายไปนานเลยกับการรีวิวรอกตกปลานะครับตัวนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยนะบิ๊กครับรอครับรอครับรอรีวิววันนี้จัดให้เลยนะครับวันนี้จะเป็นการรีวิวสเปคคร่าวๆนะครับของตัว WOLF นะครับรุ่น kraken นะครับผมออกมา2รุ่นนะ 1,000 กับ 2,000 ของน้าบิ๊กได้มาเป็นเบอร์ 2,000 นะครับผมเป็นรอก spool ตื้นแขนคู่ เป็นเขาออกแบบมาเพื่องานเหยื่อปลอมและที่สำคัญคืองานปลาหมึกนะครับตกปลาหมึกนะครับนี่ชื่อว่า Kraken ซีรีส์ kraken นี่ก็คือปีศาจปลาหมึกนั่นเองนะสเปคนะครับก็จะเป็น5ลูกปืนนะครับผมเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับเป็น max drag 9กิโลแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรอบจัดนะครับหมุน1รอบเนี่ย 6.2 เลยนะรอบ 6.2 ของรอกสปินนี่ถือว่าจัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ Salt Water Concept คือทนน้ำเค็มแน่นอนออกแบบมาเพื่องานปลาหมึกนี่มันต้องทนน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับผมมีระบบ AVS นะครับ AVS คือหมุนแล้วมันจะเสถียรนะครับแล้วก็ spool เป็นโลหะ เป็นแกนสแตนเลสทั้งหมดนะครับผมเป็นลูกปืนสแตนเลสแบบมีซีลนะครับ อะไรอีกเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับผมโอ้ front drag เบรกอยู่ข้างหน้านะครับอะไรเต็มไปหมดเลยครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ แกะข้างในออกมาแล้วนี่ก็จะมีไดอะแกรมการประกอบนะครับผมแล้วก็ตัว part list นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมแกะออกมานี่ที่เห็นอย่างแรกคือแขนเป็นแขนแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นแขนคู่แต่งจากโรงงานแล้ว เป็นแขนแบบ นี่มันคล้ายๆรอกหยดน้ำเห็นไหม เนี่ยนะบิ๊กลองแกะดูแล้วเอาแขนรอกหยดน้ำใส่ได้เลยหรือใครห้าวๆนะถอดออกไปใส่รอกหยดน้ำก็เท่เหมือนกันนะครับแขนแบบ โยงๆแบบนี้นะนี่แล้วก็นี่เป็นโลหะหมดเลยนะครับ ไอ้พวกแขนคู่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่ตรงนี้เป็นพลาสติกกันซึ่งมันไม่ดีนะมันแตกง่าย ใช้ไปนานๆมันกรอบมันแตกนะเพราะเราตกอยู่กับแดดนะ นี่ครับแขนเป็นแขนเกลียวด้วยนะครับที่สำคัญ แขนเกลียวแขนเกลียวเห็นไหม นี่แขนเกลียวนะครับผม แล้วข้างในก็มีตัวรอกแล้วก็หมดแล้วนะครับ มาดูตัวรอกกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ตัวรอก โคตรเท่แบบดุๆเลยนะครับผมตัวรอกก็จะเป็นสีเทาเทากันเมทัลลิกนะครับ เป็นเทาแบบเทาเหมือนรถยนต์ Honda Civic นะฮะ มีโลโก้วูฟตรงนี้นะนี่แขนเกลียวเป็นทองเหลืองกึ่งมาเลยนะครับ นี่เรามาดูตัว spool นะครับ สเปค spool นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Kraken LT 2000S S นี่คือ spool ตื้นเห็นไหม เหมาะกับตีเบาแน่นอนนะครับ นี่ตัวหนีบสายก็เป็นโลหะนะครับ ไม่หักแน่นอน อัตราทด gear ratio นะครับ 6.2 ต่อ 1 รอบจัดๆเลยนะครับ โอ้โห เสียงคลิกนี่สะใจเลยนะครับ ความจุสายนะครับ 0.17 ได้ 130 เมตรนะครับผม 0.19 ได้ 125 0.17 ก็คือ PE 1 นั่นเอง ซึ่งเราคงจะใส่ไม่เกิน PE 1 อยู่แล้วแหละนะสำหรับตีรอกสปินตีเหยื่อปลอมอะไรพวกนี้นะครับผม โลโก้ WOLF นะครับผม นี่ประมาณนี้นะ มีรูปทรงภายนอกนี่ครับผม มีกันสายตีเกลียวนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คนะ เป็นโช้คนะ แข็งแรงใหญ่ นะครับผม เดี๋ยวนะบิ๊กลองประกอบนะครับ ตัว body รอกนะครับ นี่ถ้าใครเคยเล่นไดว่านะ มันคล้ายๆไอ้นี่เลยอะไดว่าฟูโกนะ โมนเดียวกันเลยหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยนะครับผม นี่ตรงนี้ครับผมเขียนว่า salt water concept ด้วยนะครับผมแสดงว่าทนน้ำเค็มนะสำคัญอย่างแรกในการทนน้ำเค็มนะ ดูไอ้นี่ก่อนเลย อันนี้แม่เหล็กนะครับผม ดูน็อตก่อนเลยเนี่ย นี่น็อตเป็นน็อตสแตนเลสนะ น็อตเป็นน็อตสแตนเลสนะ โอเคแน่นอนนะสนิมกินยากแน่นอนนะครับผมสแตนเลสเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสนิมไม่กินนะสนิมกินนะแต่กินยากนะครับผมต้องทำความเข้าใจด้วยนะเพราะฉะนั้นใช้รอกกับน้ำเค็มยังไงก็ต้องทำความสะอาดดูแลให้ดีนะครับผม รอกเล่นน้ำเค็ม ก็ต้องมีซีลนะ ตัวนี้นะครับผม จัดเต็มมาให้เลยนะครับนี่ซีลกันน้ำจุดที่1นะครับผม อยู่ตรงฝาเบรกเลยนะ แล้วก็จุดที่2นะครับซีลกันน้ำนะครับ เห็นดำๆนี่ไหมที่เป็นวงๆเนี่ยนี่เป็น O-ring อีกตัวนะครับซีลกันน้ำอยู่ที่แขนนะครับ จุดที่3นี่เลยครับ เห็นไหมมีวงๆอยู่ข้างในอีกวงเห็นไหมครับที่อยู่ใต้เกลียวนะครับเป็นวงๆนี่มีซีลกันน้ำนะครับ3จุดแล้วนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ มีทั้งหมด4จุดนะครับนะบิ๊กลองแกะดูแล้ว อีกจุดหนึ่งเนี่ย จะอยู่ตรง แกน spool นี่อีกจุดหนึ่งนี่อยู่นี่ครับสีดำๆเห็นไหมที่อยู่บนน็อตทองเหลืองนะครับผม เป็นซีลอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมีซีลทั้งหมด4จุดเลยนะครับผม ตัวคลิกเสียงเป็นแบบวงกลมนะครับเสียงจะเป็นแบบลั่นๆแบบผู้ดีคลิกเสียงแบบถ้วยนะ เป็นถ้วยนะกรีดเสียงมันจะลั่นๆแบบผู้ดี นี่อย่างนี้อย่างนี้ นะ ลั่นๆเลยนะครับ ตีหมึกเขาต้อง เปิดเบรกอ่อนกันอยู่แล้ว ตีหมึกตีเหยื่อปลอมสบายนะครับ อาจจะลองประกอบนะครับ ว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะเป็นแขนเกลียวนะครับสลับซ้ายขวาได้นะครับ นี่ อุ้ย โคตรเท่อะแล้วแต่งนี่ถ้าเอาไปแต่งเพิ่มนี่อย่างง่ายเลยนะเนี่ยเพราะใช้แขนรอกหยดน้ำเท่ๆได้เลยไง สบายนะครับ รอบจัดมากนะครับ แล้วหมุนรู้สึกนุ่มมือมากเลยครับแต่ว่ามันจะตึงๆมือนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรอบจัดนะ แต่ว่าการตีรอบจัดเราไม่หมุนเร็วอยู่แล้ว เราแค่หมุนช้าๆเนี่ยกบกระโดดกบอะไรเงี้ยโดดตึบๆๆๆอยู่แล้วสบายๆเนี่ยเราหมุนแค่เนี้ยกบก็กระโดดแล้วครับถ้าเป็นรอบต่ำรอกสปินทั่วไปนะโอ้โหเราต้องหมุนปั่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 นเลยนะ นี่สบายนะครับผม ถือว่าลื่นนะครับผมเพราะว่ามีซีลด้วยนะมีทั้งซีลนะแล้วก็มีทั้ง รอบจัดนะหมุนลื่นประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้ว นะครับผม ก็วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รอรีวิวเต็มๆได้อีกทีนะครับผมเดี๋ยวนะบิ๊กจะผ่าให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมใครอดใจไม่ไหวกดสั่งซื้อได้เลยจ้า